ครับ ทำอะไร
ดำ
ทุบอะไร
ดำ
ทุบอะทุบ ทุบก้อนอิฐ
เด็ก
ค้อนของใคร
ตัวเล็ก
ของใคร
ตัวเล็ก
ของคุณ
คน
ของคุณครับ ของคุณครับก่อน
มังกัด
ไหนดูปากแตกที่ไหนไหน ไหน ไหน <laughs> เจ็บไหมลูก
เจ็บดิ
คุณโดนอะไรโดนอะไรลูก
ไหม
โดนค้อน
ก่อน
<laughs> โดนค้อนครับ ให้ดูปากให้ดูปากปากเป็นแผล
อ้าวทำไมอะลูก
ค้อน
ร้อนในหรือยังไง
ค้อนค้อนยกค้อน
โอ้ไม่เจ็บ
เจ็บไหม เจ็บเปล่า
ดี
ตีตีค้อน
จัดดี
กัดเลย
ไหม
เอาใหม่ตัวทุบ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 
นี่เขาลูกไม่แมวจริงเลยนะดูสิ
<laughs>
ระวังนิ้วนะลูก
เนี่ย
นิ้วหดไว้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวตามบนนิ้วอีกละนั่นแหละ
เจ็บ
เจ็บใช่
อย่า
ฮัลโหล โอนเท่าไหร่
อ่ะ
โอเค